โดนจนได้ครับ โดนจนได้นะครับปลาช่อน ก็กัดทีแรกนะครับผิดแล้วผมวิดพลาดไป ไม่ทันได้ดูเลยครับ ก็ตีไปซ้ำนะครับที่เก่าก็เผลอออกมากัดจนได้ครับ นะครับเป็นสายแก้คันจิ๋วนะครับปลาช่อนครับ กัดที่แรกผิดนะครับแล้วก็ผมวิดเนี่ยพลาดแต่ยังไม่โดนเบ็ดนะครับ ก็ตีไปซ้ำเลยครับที่เก่าเนี่ย ถ้ามันยังไม่โดนเบ็ดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกัดซ้ำนะครับ เราก็อาจจะเปลี่ยน action เหยื่ออย่างเช่นลากหยุดลากหยุดหรือลากมาธรรมดาก่อนก็ได้ครับถ้ามันไม่กัดเนี่ยเราค่อยจินตนาการสร้าง action ให้เหยื่อ เป็นแบบใหม่ๆนะครับมันจะได้ กัดนะครับ เนี่ยครับ สายแก้คันจิ๋วครับผม สภาพหมายตรงนี้เป็นคลองส่งน้ำนะครับยาวๆไปนู่นเลยแล้วก็ฝั่งนี้ก็ติดจากคลองใหญ่นะครับแยกกลับออกมาอีกทีหนึ่ง นะครับหาตีตามที่คลองเล็กๆนะครับถ้ามีปลาเนี่ยมันจะกัดง่ายนะครับ ตีสัก 10-20 ไม้ถ้ามันไม่กัดเราก็ย้ายไปที่อื่นนะครับผม โอเคครับสายแก้คันจิ๋วครับ สุดยอดมากครับ